พลพรรคนักปรุง
ในช่วงที่แล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงถูกใจกับเมนูอาหารทะเลในรูปแบบสไตล์ของเชฟปิงนะครับต้องบอกเลยครับว่าสร้างสรรค์จริงๆครับและก็เป็นธรรมเนียมของเรานะฮะเมนูสุดท้ายเราจะต้องตบท้ายด้วยของหวานซึ่งเมนูนี้เนี่ยเป็นของหวานที่เพื่อนๆทุกคนจะต้องชอบและหลงรักอย่างแน่นอนครับ แม้ว่ารายการของเราจะเคยทำบราวนี่ไปหลายครั้งนะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆไม่เคยเบื่ออย่างแน่นอนและที่สำคัญครับนี่ฮะจุดเด่นของบราวนี่สูตรที่เรากำลังจะทำอยู่ที่ความหอมของส้มครับโดยที่ว่าผมเนี่ยจะเอาผิวส้มแล้วก็น้ำส้มลงไปด้วยนะครับนอกจากที่จะได้วิตามินซีแล้วนะครับเรายังได้กลิ่นจากน้ำมันหอมระเหยที่อยู่บนผิวส้มอีกด้วยครับซึ่งในวันนี้นะครับในการทำบราวนี่สูตรนี้เราเตรียมตัวง่ายๆครับเตาอบผมตั้งไว้แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบองศาและพิมพ์ที่เราใช้วันนี้เป็นขนาดเก้าคูณเก้านิ้วนะครับเราทาเนยแล้วก็รองกระดาษไขแบบง่ายๆอย่างนี้ครับนอกจากผิวส้มแล้วนะครับสูตรนี้เนี่ยเรายังจะเพิ่มเนื้อสัมผัสแล้วก็คุณค่าทางโภชนาการดีๆของอัลมอนด์ลงไปด้วยอัลมอนด์ที่เราใช้วันนี้ผมใช้เป็นแบบ whole almond ที่ยังมีผิวอยู่ตรงผิวเนี่ยนะครับบางครั้งหลายๆคนที่ไม่ชอบเขาก็จะไป blanch ดึงผิวออกแต่สำหรับผมวันนี้เนี่ยนะครับมันเพิ่มเสน่ห์ให้กับบราวนี่สูตรนี้ซึ่งก่อนที่เราจะเอาไปผสมกับเนื้อของบราวนี่เนี่ยคุณผู้ชมควรจะอบแต่อบเป็นลักษณะ half bake ก็คือว่าให้มันสุกเพียงแค่ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนดังนั้นเราใช้ความร้อนเดียวกันเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับแต่เราจะสับแค่เพียงหยาบๆเท่านั้นสำหรับตัวอัลมอนด์นะครับต้องบอกว่าเขามีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนซึ่งเจ้าไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนเนี่ยนะครับช่วยบำรุงหลอดเลือดแล้วยังช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วผมก็จะเอาเข้าไปอบก่อนอบไม่ต้องนานครับผมอบประมาณห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราต้องเอากลับมาพักให้เย็นด้วยนะฮะ ระหว่างที่ถั่วของเราอยู่ในเตาอบนะครับวันนี้ผมใช้ดาร์กช็อกโกแลตประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสับนิดนึงครับ แล้วเราก็มาตั้งบนหม้อน้ำร้อนนะครับใช้ไฟเบาๆครับให้ช็อกโกแลตกับเนยเนี่ยละลายเข้ากันดีครับ ว้าว ช็อกโกแลตกับเนยของเรานะฮะละลายค่อยๆละลายเข้ากันแล้ว ตอนนี้ถั่วของผมนะครับห้านาทีแล้วครับผม นำออกมานะครับแล้วก็พักให้คลายความร้อน ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาร่อนส่วนประกอบของแห้งของเรากันครับ เตรียมส่วนประกอบของแห้งนะครับ แป้ง เกลือครึ่งช้อนชา ผงฟูครึ่งช้อนชา ร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ไข่ไก่ทั้งหมดสองฟองครับ ตีให้ขึ้นฟู หลังจากที่เขาเริ่มฟูนะครับเราใส่น้ำตาลลงไปทีละครึ่งครับ หลังจากที่เขาฟูขาวดีแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือเราจะขูดผิวส้มลงไปครับนอกจากผิวส้มแล้วนะครับเราจะใส่น้ำส้มลงไปด้วยฮะ ใช้ได้แล้วครับผม ให้ได้ส่วนประกอบของน้ำประมาณสี่ช้อนโต๊ะนั่นเองใส่ลงไปนะครับกลิ่นหอมของส้มอาจยังจะไม่เข้มข้นพอ กลิ่นส้มแต่งกลิ่นนิดนึงได้ครับ หลังจากนั้นนะฮะ ก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วยครับ คนให้เข้ากันครับผม เมื่อส่วนประกอบเข้ากันดีแล้ว ใส่แป้งลงไปครับ แล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันครับ ตอนนี้อัลมอนด์ของผมเย็นลงดีแล้วเราถึงใส่ลงไปนะครับนอกจากอัลมอนด์แล้วผมจะเพิ่มเนื้อสัมผัสด้วยตัวนี้ครับช็อกโกแลตชิพตอนนี้ต้องบอกว่าเขาออกมาเป็นรูปแบบที่ซองเล็กๆพอดีการใช้งานนะครับห่อหนึ่งก็แปดสิบกรัมนะฮะเราจะใส่ลงไปทั้งห่อเลยจะเป็นช็อกโกแลตชิพที่เม็ดเล็กๆสวยงามมากทีเดียวนะครับช็อกโกแลตชิพสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเหลือเกินนะครับใช้เป็นท็อปปิ้งไอศครีมขนมต่างๆได้หมดเลยนะฮะโอเค ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใส่ลงในพิมพ์ครับ เกลี่ยให้ทั่วดี นำเข้าอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงครับ ว้าว ตอนนี้ห้องครัวของเรานะครับหอมไปด้วยกลิ่นของส้มนะครับก่อนที่เราจะเอาออกจากพิมพ์เราจะทิ้งให้ให้เขาเย็นตัวลงนิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยผมจะแต่งหน้าให้สวยงามด้วย white chocolate compound ครับผมจะนำ white chocolate compound นะครับหั่นให้เป็นชิ้นเล็กนิดนึงหลังจากนั้นก็ใส่ลงในชามสเตนเลสนำขึ้นตั้งบนหม้อที่มีน้ำร้อนต้มอยู่ครับระหว่างที่เรารอให้ white chocolate ค่อยๆละลายนะครับเราจะนำบราวนี่ของเรามาตัดขอบออกเพื่อโชว์ความสวยงามด้านใน หั่นบราวนี่ของเราให้เป็นขนาดชิ้นตามที่เราต้องการเลยครับกลับมาดูที่ white chocolate ของเราครับคน white chocolate ของเราให้ละลายเข้ากันดีนะครับหลังจากนั้นก็ใช้ส้อมเนี่ยแหละครับ ตักตัวช็อกโกแลตขึ้นมาแล้วก็สะบัดแต่งหน้าให้สวยงามเราสามารถใส่สีผสมอาหารลงไปแต่งสีช็อกโกแลตได้นะครับวาดลวดลายแบบที่ต้องการเลยครับ